มานะครับ ทุเรียนพบพระนะครับทุเรียนพบพระนะครับซึ่งก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของรสชาติความอร่อยนะครับมอบให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมีไว้
ค้าครับณวันนี้พวกผมเดือดร้อนครับเกษตรกรเดือดร้อน เรื่องสินค้าราคาถูก
ยางพาราอ๋อยาง
ทำไมเอาแต่สร้างสำนักงานยางพารา
ครับก่อนมันมีเตี้ยแล้วพี่มันดึงกลับไปกำแพงครับ แล้วก็ดึงกลับครับ
ไปไก่ครับเวลาเกษตรกรติดต่อ
มันตอนนั้นมันเป็นมันปรับโครงสร้างครับเป็นมาทำได้กี่ปีเนี่ยสองสองสามปีแล้วเนาะที่ฐาน
ตัวแทนการยางอยู่ไหนเนี่ย การยาง อันนี้เราว่าอย่างครับ
อันนี้เป็นจริงๆค่ะที่ของภาคกลาง เรื่องกระทรวงการคลัง อันนี้เป็นของเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นของแม่วาง แม่วางบ้านศิริราชที่ เชียงรายอะค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้
ใกล้คนกลางแล้วเนาะ
ที่เชียงรายนะคะ เรื่อง บ้านศิริราชที่สปกค่ะ
อ๋อไม่ยาว
ค่ะ ก็ ทีมูเวิร์ด เจอกันกันเลย
อ๋อมีปีน้องพี่มุกไป
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
อันนี้กันนัดพี่มุก
ขอบคุณค่ะจะได้เขาฟัง
ขวามือผมชื่ออะไรเนี่ยครับ ชื่ออะไรครับ นายกเคียง พี่น้องครับ รู้จักไหมครับ รู้จักก่อน รู้จักก่อน ไผ่นี่ ปูนี่เป็นไผ่นี่ ก็อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับ ซึ่งก็คุ้นเคยอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรท่านสสภาคภูมิบุญประมุขนะครับสสปั้น นะครับก็เป็นสสสมัยที่สองพร้อมกับผม นะครับท่านสส แม่ฮ่องสอน นะครับสสแมว ปกรณ์ชินคำ นะครับซึ่งเป็นสสสมัยแรกเหมือนกับอามินมยุโซะและท่านนเรศ นะครับปีที่แล้วก็สมัยที่แล้วก็เป็นพ่อปัญญาชินคำก็เป็นพ่อของสสแมว นะครับปีนี้แปดสิบกว่าแล้วบอกให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้านเลย นะครับเอาลูกชายมาลง สายสุดก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขตสาม นะครับ ธีรเดชศรีวิราชนะครับ ที่นั่งข้างล่างเนี่ยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำผู้บริหารระดับสูงขวามือผมท่านปลัดสุเทพ